INBOX อะไรอยู่ในกล่องงองงองงองสนับสนุนโดย ศูนย์ฝึกอบรมทักษะทางคณิตศาสตร์พายอาบางใหญ่ไนท์บาซ่านนทบุรี เรียนที่โรงเรียนไม่เข้าใจ เรียนพิเศษที่ไหนก็ไม่รู้เรื่อง แก้ไขได้ที่นี่ครับ บริษัทคิดแอนคิสและไทยแวนการ์ดคลับ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ INBOX อะไรอยู่ในกล่องนั่นเองนะครับผมกับรายการที่จะพาท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ ไปรู้จักกับของเล่นต่างๆ ที่อยู่ในกล่องกัน ไม่ว่าจะเป็นการ์ดเกมพราโมโมเดลหรืออื่นนะครับผมไม่ว่าจะมีกล่องหรือไม่มีกล่องก็ตาม เราก็จะทำการจัดเต็มกันให้ดูกันไปเลยว่าข้างในนั้นมีอะไรบ้าง นั่นเองนะครับผม และสำหรับวันนี้ก็เช่นเคยเลยกับการรีวิวการ์ดไฟแวนการ์ดภาษาไทยนะครับผมโดยพี่ชินก็รับหน้าที่ดำเนินรายการ เช่นเคยครับ สวัสดีครับผม โดยในคลิปนี้นะครับผมเราก็จะมาว่าเรื่องของการต่อ combo การต่อพลังนะครับผมของ clan โกพาลาดินในชุด TD05 นี้นี่เองนะครับผมก่อนอื่นก็ต้องขอบอกว่า clan โกพาลาดินนั้นเนี่ยจุดเด่นของมันก็คือการเสริมทัพ การเรียกพ่วงอย่างรวดเร็ว แล้วก็การต่อพลัง การปั๊มพลังอย่างสูงๆนั่นเอง จริงๆแล้วเนี่ยมันจะมีกลิ่นอายลักษณะการเล่นเนี่ย คล้ายๆกับรอยัลพาลาดินมากๆเลยนะครับผมก็คือจะเน้นเรียกพ่วงเหมือนกัน เน้นปั๊มพลังเหมือนกัน จริงๆแล้วเนี่ยเพราะมันเป็น clan ของพระเอกเหมือนกันด้วยนั่นเองนะครับแต่ในการ์ตูนนั้นเนี่ยก็ไม่ได้มีเพียงแค่พระเอกคนเดียวที่เล่นโกพาลาดินนะครับผมในซีซั่น2ซูซึกาโมริเรนก็จะเล่นโกพาลาดินเช่นเดียวกันแต่บทอาจจะน้อยไปนิดนึงนะครับผมเพราะว่าตัวหลักๆนั้นยังไงก็คงจะเป็นทีมของพระเอกซะมากกว่านะครับผมงั้นเรามาดูกันดีกว่าว่าการต่อพลังแล้วก็ combo ต่างๆของชุดนี้นั้นมีอะไรน่าสนใจกันบ้างดีกว่านะครับผม ก่อนอื่นเลยคงต้องขอพูดถึงเจ้าตัวหน้ากล่องนะครับผมหรือก็คือ นี่เลยครับผมอัศวินหมาป่าสีเงินเกาโมนั่นเองนะครับผมด้วย skill Limit Break ของเขาที่สามารถเร่งพลังตัวเองได้ถึง 5,000 ฟรีๆ ไม่ต้องจ่าย counter blast อะไรเลยนะครับผมเพียงแค่ขอแค่คุณมี damage ตั้งแต่ 4 ขึ้นไปนั่นเองนะครับผมขอแค่ตัวนี้มี4 damage ปุ๊บเมื่อตัวนี้โจมตีแวนการ์ดฝ่ายตรงข้ามเมื่อไหร่ปุ๊บบวก 5,000 ทันทีครับผมเรียกได้ว่าน่ากลัวมากๆเหมาะกับการเอามายืนเป็นแม่ทัพในช่องแวนการ์ดอย่างยิ่งยวดนั่นเองนะครับผมคราวนี้ ในเมื่อพลังโจมตีของเขาเนี่ยง่ายๆ คือถ้าเกิด Limit Break ปุ๊บติดแน่นอนครับผมมีพลังโจมตี 15,000 แล้วต่อยังไงดีถึงจะเกิน 20,000 ก็ไม่ยากครับผมจริงๆแล้วเนี่ยถ้าพลังโจมตี 15,000 ต่อได้ประมาณสัก 5,000 เนี่ยคือทะลุแล้วแน่นอน แต่ว่าในยุคนี้นะครับผมต้องยอมรับว่า clan อื่นๆนั้นเนี่ยมี unit ที่พลังโจมตี 11,000 ยืนอยู่มากเลยทีเดียว ไม่ว่าจะเป็นโนวานะครับผมคาเงโร่นี่เรียกได้ว่าเกรด 3 ที่เขาเอาไว้ยืนเตรียมรับการโจมตีจากเราเนี่ยพลังโจมตี 11,000 ทั้งนั้นเลย ดังนั้นควรจะต่อพลังให้ได้ถึง 21,000 ขึ้นไปจะดีที่สุด ดังนั้นก็คือทำยังไงก็ได้ครับผมต่อสักประมาณ 6,000 ขึ้นไปเนี่ยรับรองสบายเลยอย่างเช่นอ่ะเอาลมหมุนแห่งบุปผาสักกระโมเข้าไปต่อก็ได้นะครับผมจริงๆต่อ boost ได้อะไรก็ได้ ขอแค่พลังโจมตีสักประมาณ 6,000 ขึ้นไปก็พอ แค่นี้เนี่ยก็จะหวดพวกพลังโจมตี 11,000 เข้าแล้วนั่นเอง ก็จะตีไปประมาณ 21,000 เมื่อ limit break ติด และเมื่อติดปุ๊บเนี่ยการโจมตีด้วย 21,000 การนี้เขาจะป้องกันได้ประมาณ2 drive คือเขาต้องการประมาณ 20,000 มาแน่ๆ ซึ่งเป็นการตัดทอนการป้องกันของเขาได้อย่างดียิ่งครับผม แต่ทีนี้ถ้าเกิดฝั่งตรงข้ามเป็น unit ที่ cross ride แล้ว อย่างเช่นคางเงโร่ละกัน อย่างเช่น DN หรือว่าจะเป็น Phantom Buster Overlord หรือแม้แต่ Majesty ก็ได้ที่ยืนด้วยพลังโจมตีประมาณ 12,000 หรือ 13,000 ขึ้นไป การต่อด้วย 6,000 เนี่ยไม่ค่อย work ละควรจะต้องต่อด้วยประมาณสัก7ถึง8,000 ขึ้นไปครับผมอาจจะเอาพลังโจมตีมาตรฐานต่อเลยก็ได้ อย่างเช่นอัศวินผู้เพียบพร้อมการเล็ตต่อเข้าไปเลย แค่นี้เนี่ยโอ้โห15,000บวก 8,000 23,000 แล้วนะครับผม cross ride ก็ cross ride เถอะการ 20,000 เท่ากันแน่นอนทำให้การบุกของเราเนี่ยสามารถโจมตีพวกตัวเก่าอย่างเช่น cross ride ได้สบายๆเลยนะครับผม หรือถ้าเกิด ไม่ต่อด้วยกาเลตแบบอาจจะต่อด้วย นักดาบพิฆาตปีศาจฮาวกันก็ไม่ต่างกันก็บอกว่าฮาวกันได้สามารถ counter blast หนึ่งเพื่อเพิ่มพลังโจมตีตัวเองอีก 1,000 ได้จนจบ turn นั่นเอง ก็หมายความว่าก็จะพลังโจมตีสามารถเร่งได้เท่ากับเอากาเลตต่อ boost นั่นเอง คือคู่นี้เนี่ยเอาไว้ต่อสู้กับพวก cross ride นั่นเองครับผม หรือถ้าเกิดเจอมาเจตตี้ต่อ 7,000 ก็ยังไหวนั่นเองครับผม หรือถ้าเกิดอยากจะเอาแบบหนักๆ เอาแบบหนักๆเลยนะครับผม ก็แนะนำชาร์จเก่าเลยนะครับผม ซึ่งสามารถใช้เอฟเฟกต์ soul blast 1แล้วเพิ่มพลังโจมตีให้กับแวนการ์ดนะครับผมเกาโมจะได้ให้กับเกาโมของเราเนี่ยอีก 5,000 เลย ซึ่งก็ในกรณีที่เรามีแวนการ์ดเป็นเกาโม เรามีชาร์จเกาต่อ boost นะครับผม คู่นี้ถ้าใช้เอฟเฟกต์ทั้งคู่สามารถเร่งพลังได้ถึง 26,000 เลยทีเดียว 26,000 ครับผม พูดไม่ผิดจริง 26,000 ถ้าเกิดฝ่ายตรงข้ามไม่ใช่ cross ride นะครับผม อย่างเช่นเป็น unit ยืนประมาณ 10,000 หรือ 11,000 อย่างเงี้ย แล้วมี Perfect Guard กันเหนื่อยมากครับผม อาจจะต้องป้องกันมาถึง 25,000 เลยทีเดียว เรียกได้ว่าน่ากลัวมากครับผมกับคู่นี้ และที่สำคัญที่สุดก็คือคู่ของชาร์จเกากับเกาโมเนี่ยไม่จำเป็นจะต้องยืนอยู่ vanguard คู่นี้ยืนอยู่ rear guard ก็ต่อพลังได้ โอเค limit break ไม่ติดไม่เป็นไร แต่คู่นี้ถ้าเกิดใช้เอฟเฟกก็ 21,000 เหมือนกัน เรียกได้ว่าน่ากลัวสุดๆครับผม และด้วยความสามารถของเจ้ากาโมตัวเนี้ย ถ้าเกิดลงช่อง vanguard สามารถจ่ายค่า cost counter blast 2และเอาอะไรก็ได้ที่เป็นโกพาลาดินเกรด 2 ต่ำกว่านะครับผมเข้ามาในสนามได้ 1 ใบ ซึ่งหมายความว่าถ้าเกิดเรา ride กาโมลงมาเป็น vanguard เราได้ชาร์จเก่าเข้ามาต่อท้ายง่ายๆเลยนะครับผม หรือถ้าเกิดอุ๊ยเดี๋ยว soul blast ไม่พอใช้ได้ไม่กี่ turn ไม่เป็นไรเอาอาจจะไปเปลี่ยนเป็นกาเลตก็ได้นะครับผมใช้ยาวๆไปก็ได้นี่คือไม่ต้องคิดเรื่อง soul blast ไม่พอละก็สามารถเอาอะไรเข้ามาก็ได้ครับผม หรือถ้าเกิดเรามั่นใจแล้วเรามีตัวต่อ boost แล้วแล้วก็เอากอโมเนี่ยไป search นะครับผมตัวอื่นมาช่วยบุกก็ได้เช่น search เกรด2มาบุก หรือว่า search มาช่วย intercept ยังไงก็ได้ครับผม ซึ่ง แล้วแต่สถานการณ์ของเกมในตอนนั้นนั่นเอง เพียงแต่ว่าให้รู้เลยจริงๆว่ากันโมนี่มันเก่งมากๆตรงที่ว่าเมื่อเข้ามาลง vanguard เนี่ยถ้าเกิดเรามีค่า cost ให้จ่ายคือ counter blast 2คือเราได้ตัวต่อ boost แล้วแน่ๆและยิ่งเรา damage มีนั่นสีขึ้นไปเมื่อไหร่ครับผม limit break ติดเมื่อไหร่แล้วก็ตีทะลุ 20,000 ในทุก turn แน่นอนทำให้การโจมตีช่วงท้ายเกมของเราหนักหน่วงมากๆครับผมเป็นอะไรที่น่ากลัวจริงๆ จริงๆแล้วมี unit หนึ่งครับผมที่สามารถทำได้เหมือนกันนั่นก็คือBlessing O ครับผมตัวนี้ก็สามารถทำได้เพียงแต่ว่าถ้าเกิดเอาตัวนี้ลงมาเนี่ยพี่ชินว่าเอาพลัง 2,000 เนี่ยแทนที่จะให้เกาโมเนี่ยไปให้ซ้ายขวากับเพื่อนอาจจะต่อ boost ได้ง่ายกว่า ยกเว้นว่าเราจะซาดิสนะครับผมหมั่นไส้พวก cross ride เหลือเกินก็ใช้คู่นี้เลยก็ได้ครับผมชาร์จเกาเกาโม และตัวอะไรก็ได้ที่ช่วยบวก 2,000 อย่างเช่น Blazing O ครับผม Blazing O ตัวนี้นั่นเอง เพราะว่าคู่นี้เนี่ยโอเค 26,000 แล้วจริงไหมครับ แต่ 26,000 เนี่ยบางทีมันจะไม่สะใจ เอา Blessing O มาเสริมพลังอีก 2,000 เป็น 28,000 นะครับผม เอาไว้แบบว่าตี cross ride แบบหนักๆไปเลย คือ cross ride เนี่ยถ้าเกิดเขาเป็นพลังโจมตี 13,000 เริ่มต้นใช่ไหมครับผม เราจะต้องต่อให้ได้สักประมาณ 13,000 18,000 23,000 หรือ 28,000 ให้ได้ ฝั่งตรงข้ามจะได้ป้องกันได้แบบเหนื่อยๆนะครับผม ดังนั้นเนี่ยเราทำได้สูงสุดก็คือ 28,000 ก็คือใช้การโม ชาร์จเก่าแล้วก็ Blessing O เข้ามาช่วยนั่นเองครับผม แต่ในอนาคตก็จะมีการมาช่วยอีกที่ช่วยเสริมพลังให้มากกว่านี้ได้อีกครับผม แต่จริงๆแล้วเนี่ยแนะนำนิดนึงว่าไม่ต้องต่อพลังถึงขนาดนี้ก็ได้ เพราะว่าถ้าเกิดต่อถึงขนาดนี้แล้วเนี่ยฝ่ายตรงข้ามโยน perfect guard มาทีหนึ่งโอ้โหนี่จบเลย แนะนำว่าแทนที่จะไปเร่ง van ให้หนักๆนะครับผม พยายามเร่งทุกแถวให้มันหนักๆเท่าๆกันดีกว่า คือให้ได้สัก 20,000 ขึ้นไป ทั้งเรียวซ้ายขวาแล้วก็ van ดีกว่า ฝ่ายตรงข้ามจะได้เลือกป้องกันลำบากครับผม เพราะว่าถ้าบางทีเนี่ยเราโฟกัสที่ตัว van มากเกินไปเขาโยน perfect guard มาอ้าวซ้ายขวาเราก็ตีเบาแล้วเพราะว่าเราไม่ได้เร่งพลังอะไรเขาเลยนั่นเองครับผม แต่ยังไงอัศวินหมาป่าสีเงินเกาโม เป็น unit ที่น่ากลัวมากๆในตอนนี้ เนื่องจากเร่งพลังได้น่ากลัวฝุดๆนั่นเองนะครับผม แต่ก็ไม่ต้องน้อยหน้าครับผมมันยังมี unit เกรด 3 ตัวอื่นที่สามารถช่วยได้อีก ก็จะมีนี่เลยครับผมกับพายุแห่งสนามรบนะครับผมซักราโมนั่นเองซักราโมร่างเกรด 3 ตัวนี้เนี่ยก็เป็น unit หนึ่งที่ค่อนข้างจะสำคัญเหมือนกันในการต่อพลังครับผม ด้วยความสามารถของเขาที่ว่าเมื่อตัวนี้โจมตี counter blast 1แล้วบวก 3,000 ดังนั้นครับผมดังนั้น ถ้าเกิดฝ่ายตรงข้ามเป็นพลังโจมตี 10,000เนี่ยต่อสัก 7,000 นี่คือโอเคแล้วนะครับผมต่อด้วย 7,000 อะไรก็ได้อย่างเช่น อย่างนี้แล้วกันฮาวกัน แค่นี้ก็ 20,000 แล้ว หรือถ้าเกิดจะต่อด้วยตัว boost มาตรฐาน 8,000 อย่างเช่นกาเลตแค่นี้ก็ 21,000 แล้วนั่นเอง จึงเหมาะอย่างยิ่งที่จะมายืนอยู่ในช่อง rear guard นะครับผมคอยเสริมทัพนั่นเอง vanguard แล้วเอาเป็นเกาโมก็ได้แล้วเสริมด้วยอะไรก็ได้ให้พอตีเขาได้ก็พอนะครับผม แค่นี้เราก็สามารถตีด้วยพลังโจมตี 20,000 ซ้ายขวาได้หลาย turn แล้วนั่นเอง เพราะว่าตัวเกาโมนี่ถ้าเกิดเราต่อง่ายๆ เอาสักประมาณให้เข้าพวก cross ride หรือว่าอะไรง่ายๆก็พอแค่เนี้ยมันก็ต่อพลังได้โหดแล้ว คือสามารถตีได้ทุก turn อยู่แล้ว และตัวสกาโมเนี่ยก็กิน counter blast น้อยใช่ไหมครับ สามารถใช้ได้เต็มที่ประมาณเอาเต็มที่เลยประมาณ 3-4 turn เลยทีเดียวครับผมก็ เร่งพลังโจมตีไปเรื่อยๆ 20,000 20,000 20,000 20,000 ฝ่ายตรงข้ามคิดหนักแน่นอนครับผม นี่ก็จะเป็นอีกตัวหนึ่งอีกคู่หนึ่งที่สามารถเร่งพลังให้ถึง 20,000 ได้ และไม่ใช่แค่นั้นครับผมสเลเกา Double Edge ก็สามารถทำได้เหมือนกัน เพราะว่าความสามารถของเขาก็คือจ่าย counter blast 1นะครับผมแล้วถ้าเกิดเรามี rear guard ใบอื่น ตั้งแต่ 4 ใบขึ้นไปเดี๋ยวพี่ชินขอเติมอีกใบหนึ่งครับผมจะได้มันครบสูตรสมมติมีอย่างนี้แล้วกัน ตัวนี้พลังโจมตีก็จะบวก 2,000 แล้วนั่นเองครับผม โอ้แล้วไงล่ะ บวก 2,000 ก็ได้แค่ 12,000 เองครับผม แล้วถ้าเกิดเราใช้ไป 2 รอบใน turn นี้ล่ะ คว่ำไปเลย 2 ใบครับผม ก็จะบวกเป็น 14,000 ต่อด้วยอะไรสัก 6,000 แค่เนี้ย20,000 แล้วสบายแล้วครับผม 6,000 7,000 ขึ้นไป 8,000 ขึ้นไป แค่นี้ก็ต่อพลังได้แบบน่ากลัวแล้วมากๆนั่นเองครับผม ซึ่งการต่อพลังแบบนี้เนี่ยโอเค เราจะทำให้สามารถบุกฝั่งตรงข้ามได้มากยิ่งขึ้น ในการเล่น TD05 ในชุดนี้ครับผม พี่ชินขอแนะนำอะไรไว้อย่างหนึ่งละกัน เพราะว่าตอนนี้เนี่ยเราจะยังไม่มี PG คือ clan อื่นเนี่ยเขามี PG แล้วเราเป็น clan ใหม่มีแค่ TD เราจะยังไม่มี Perfect Guard ครับผมเวลาไปสู้กับ clan อื่นๆที่มี PG แล้วเนี่ยสิ่งที่เราควรจะทำก็คือ 1 ครับผมเร่งพลังให้เยอะที่สุดที่จะทำได้ฝั่งตรงข้ามเนี่ยมี PG เต็มที่ก็4ใบ แล้วก็ไม่มีทุก turn หรอก ถึง turn นี้เขาจะโยน PG ได้ turn หน้าโยน PG ได้ แต่เต็มที่ก็ 2-3 turn นะครับผม แล้ว PG ก็ไม่น่าจะขึ้นแล้ว เพราะว่า 4 ใบนี้ก็คือขึ้นใน 4 ใบเนี่ยขึ้นมาสัก3ใบนี้ก็ต้องบอกว่าเต็มที่แล้วจริงๆ ดังนั้นครับผมเราพยายามบุกโจมตีให้หนักหน่วง ต่อพลัง 20,000 เยอะๆครับผมพยายามลุมโจมตีไฟเข้าไปเรื่อยๆฝั่งตรงข้ามมีเหนื่อยแน่นอนครับผม แล้วก็ นี่ก็จะเป็นการต่อ combo ให้ถึง 20,000 นั่นเองครับผมก็จะมีแนะนำทั้งหมด 3 ตัวแถวหน้า โดยบอกว่าเกรด 3 ในกล่องนี้เนี่ยคุ้มค่าจริงเพราะทุกตัวสามารถต่อกันถึง 20,000 ได้หมดครับผม น่ากลัวมากๆเลย กันโมก็ต่อได้ง่ายๆอยู่แล้วซักกราโมหรือสเลเกล Double Edge ก็ทำได้เช่นเดียวกันนะครับผม ทีนี้เราจะมาดู unit อื่นๆที่เหมาะกับการนำมาเสริมทัพใน deck มาก แต่จริงๆ คือตอนนี้มันปรับอะไรไม่ได้มากอยู่แล้วนะครับผมยกเว้นว่าเราจะซื้อ TD ชุดเนี้ยหลายๆกล่องนะครับผมมาช่วยเสริมทัพนั่นเอง unit อีกตัวหนึ่งครับผมที่น่าสนใจนั่นก็คือ Silver Fang Witch นั่นเองครับผมซึ่ง 1 กล่องมีเพียงให้ 1 ใบเท่านั้นเองนะครับผมเพียงแต่ว่าการที่ลงมาแล้ว soul blast 2และจั่ว1เนี่ยเป็นอะไรที่ค่อนข้างจะเร่งเกมเราได้ดีมากๆครับผมอย่างที่ 1 ก็คือเขาเป็นตัวต่อ boost ได้ และเขาเวลาเขาใช้เอฟเฟกเขาไม่ต้อง rest ตัวเองอย่างใดใช่ไหมครับผมและไม่เปิด counter blast ด้วย ดังนั้นเนี่ยถ้าเกิดในเกมนี้เนี่ยเราไม่ได้ซีเรียสเรื่องของการ soul blast มากครับผมเราไม่ได้ใช้เอฟเฟกของชาร์จเกามาก Silver Fang Witch เป็น unit หนึ่งที่เอามาเร่งเกมบุกเราได้ค่อนข้างจะเร็วเลยทีเดียว เพราะว่าพูดง่ายๆครับผมเล่นโกอะไรเนี้ยพยายามทำ full board พยายามทำบอร์ดให้เต็มที่สุดครับผมพยายามลงครบทุกช่องนะครับผมแล้วต่อ boost แบบเต็มๆให้ไวที่สุด เพราะว่ามันเป็นอะไรที่น่ากลัวมากๆ จุดเด่นของโกพาเลนี้ก็คือการเรียกพวกที่รวดไวนะครับผมเรียกพวกที่รวดเร็วไม่ครับรวดเร็ว แล้วก็มาต่อพลังอย่างรุนแรงนั่นเอง ดังนั้นการจั่วก็สำคัญเหมือนกันนะครับผม เพราะว่าพอเราจั่วการที่จั่วขึ้นมา มันอาจจะเป็นการที่เอามาช่วยบุกใน turn นั้นเลยก็ได้ครับผมดังนั้นเนี่ยเป็น unit หนึ่งที่แนะนำเหมือนกัน ส่วน ลมหมุนแห่งภูผาสกราโมนี่ก็สำคัญเหมือนกันครับผมเพราะว่าถ้าเกิดเรา boost ตีฮิตทิ้ง1จั่ว1ไอการที่1จั่ว1เนี่ยมันช่วยในการเปลี่ยนมือนะครับผมทำให้การ์ดที่เราไม่ได้อยากใช้หรือไม่ต้องการทิ้งไปแล้วก็นำการ์ดใบใหม่ขึ้นมือ ซึ่งโอเคมันอยู่กับดวงอาจจะโชคร้ายได้ trigger ก็ไม่เป็นไรถือว่าได้การ์ดถ้าเกิดโชคดีอาจจะได้ตัวที่มาทำเกมใน turn หน้าเลยก็ได้นะครับผมซึ่งเป็นอะไรที่ค่อนข้างจะสำคัญมากๆเลยทีเดียว ดังนั้นนะครับผมก็เป็น unit 2ตัว unit ที่สามารถนำไปเสริมทัพใน deck ได้นั่นเองครับผม แต่ว่าถ้าเกิดซื้อแค่กล่องเดียวเอาไม่เป็นไรมีเท่าไหร่ก็เล่นตามนั้นนะครับผม อีก unit หนึ่งที่เอามาสำคัญมากๆเลยก็คือตัว Special Intercept นั่นก็คือสัตว์ศักดิ์สิทธิ์ผู้พิทักษ์ครับผมกับเนมีอาไลออน เนื่องจากเราไม่มี Perfect Guard นะครับผมในตอนนี้นะ ถ้าเกิด BT06 มาเรามี Perfect Guard แน่นอน แต่ในตอนนี้เนี่ยไม่มี Perfect Guard ดังนั้นเนมีอาไลออนจึงเป็น unit หนึ่งที่ค่อนข้างจะสำคัญมากๆ ในการเอามาช่วยป้องกันครับผม เพราะว่ามาช่วย intercept แล้วเนี่ยพลังป้องกันก็จะได้ถึง 10,000เลยทีเดียว ดังนั้นในการเล่นโกพลดีในตอนนี้ครับผมในช่วงที่เรายังไม่มี Perfect Guard ก็เน้นใช้เอฟเฟกของตัวนี้บ่อยๆแล้วกัน คือถ้าเกิดลงมาปุ๊บเนี่ยพยายามใช้ให้บ่อยที่สุด มันจะได้คุ้มค่าที่สุดนั่นเองครับผม เพราะว่าการปล่อยไว้ในสนามนานๆเนี่ยเราอาจจะโดนฝ่ายตรงข้ามตีทิ้งได้นะครับผม ดังนั้นเนี่ยถ้าเกิดไม่คิดมากก็ intercept ไปเลยดีกว่าครับผมจะได้ใช้งานได้คุ้มค่าที่สุด แต่ถ้าเกิดเราบนมือเฮ้ยเราไม่มีตัวมาตีต่ออาจจะรักษาไว้ยังไงก็ได้ อันนี้คือแล้วแต่รูปเกมบุกของเรานั่นเองครับผม โอเค นี่ก็จะเป็นลักษณะ combo ต่างๆนะครับผมของ clan โกพาราดีในชุดนี้นั่นเองครับผมก็จะเป็นการเน้นเรียกพวกอย่างรวดเร็วนะครับผมวดไวพี่ชินนิลินพันตลอดเลย มีการเรียกพวกอย่างรวดเร็วนะครับผมแล้วก็การต่อพลังที่รุนแรง เรียกได้ว่าไม่น้อยหน้ารอยัลพาราดินเลยนะครับผมแถมที่สำคัญที่สุดก็คือเป็นชุด TD ใหม่ล่าสุดเลยที่มี limit break แล้วก็ซื้อมา 1 กล่องเล่นได้เลยนะครับผม ก็นี่จะเป็นทั้งหมดของโกพาลาดินในชุดนี้นั่นเองครับ ขอให้เล่นกันให้สนุกสนานนะครับผมสำหรับวันนี้พี่ชินกับรีวิว combo ต่างๆ ของ clan โกพาลาดินในชุด VGT TD05 นะครับผมก็ต้องขอจบลงแต่เพียงเท่านี้ครับสำหรับคลิปหน้าจะเป็นอะไรนั้นก็คงจะต้องขอให้ติดตามชมกันให้ดีสำหรับวันนี้พี่ชินขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ